สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ โดยเฉพาะชาวพุทธอย่างเราๆนะคะ เรื่องเวียนเทียนนะคะ คือเราเห็นภาพคนเดินถือดอกไม้ธูปเทียนรอบโบสถ์กันบ่อยๆ ในวันสำคัญทางศาสนาใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ นอกจากการเดินเดินไปตามกันเนี่ยพิธีกรรมนี้มันมีความหมายลึกซึ้งยังไง แล้วเราจะทำยังไงให้การเวียนเทียนมันไม่ใช่แค่ประเพณี แต่เป็นการปฏิบัติบูชาที่แบบ เติมพลังใจเราจริง ๆ ให้ได้บุญเยอะๆนะคะ
ใช่เลยครับ จริงๆ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย จะพาไปดูแก่นแท้ของการเวียนเทียนกันเลย ตั้งแต่ความหมายดั้งเดิม สัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็ หัวใจสำคัญคือการปฏิบัติทางจิตนี่แหละครับ เพื่อให้การเดินเวียนเทียนธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยกลายเป็นการภาวนาที่ ทรงพลังขึ้นมาได้ เน้นความเข้าใจจากข้างในจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามกันไปเฉยๆครับ
นั้นดีเลยค่ะ เรามาไล่เรียงกันดูเลยนะคะ ตั้งแต่ว่า เอ๊ะทำไมต้องเดิน3รอบ แล้วของในมือเราทั้งดอกไม้ธูปเทียนมันบอกอะไรเราบ้าง แล้วก็ที่สำคัญ เคล็ดลับที่จะทำให้เราได้บุญสูงสุดจากการเวียนเทียนจริง ๆ นี่มันคืออะไรกันแน่
ครับ เริ่มต้นที่คำว่าเวียนเทียนก่อนเลยนะครับ จริง ๆ มันมาจากคำว่าประทักษิณในภาษาบาลีนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดในวัฒนธรรมอินเดียโบราณเขาเลยนะฮะ คือจะเดินเวียนโดยให้สิ่งที่เราเคารพเนี่ยอยู่ทางขวามือเราตลอด ในพุทธศาสนาเราก็นำหลักนี้มาปรับใช้เพื่อแสดงความเคารพสูงสุดต่อพระรัตนตรัย
อ๋อ ค่ะค่ะมีที่มาอย่างนี้นี่เอง
ครับผม การเดิน3รอบเนี่ยก็เลยไม่ใช่จำนวนแบบสุ่มๆขึ้นมา แต่มันคือการน้อมรำลึกถึงคุณอันประเสริฐ 3 อย่างโดยเฉพาะเลยคือ รอบที่1เนี่ยเราจะระลึกถึงพระพุทธคุณ
พระพุทธคุณ
ครับ ทั้งพระปัญญา พระบริสุทธคุณ แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
รอบที่2ก็ระลึกถึงพระธรรมคุณ
พระธรรมคำสอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำสอนที่เป็นความจริงพิสูจน์ได้นำทางชีวิต ชี้ทางพ้นทุกข์
ค่ะ
และรอบที่ 3 ก็คือพระสังฆคุณ
พระสงฆ์
ครับ หมู่สงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้สืบทอดคำสอน เป็นเนื้อนาบุญที่ดีเยี่ยม การที่เราเข้าใจความหมายแล้วก็ตั้งใจระลึกถึงในแต่ละรอบนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลยของการได้บุญจากการเวียนเทียน
โห เข้าใจเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เดินให้ครบๆไป แต่เป็นการใช้แต่ละรอบเนี่ยทบทวนแล้วก็ซาบซึ้งในคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จริง ๆ มันทำให้รู้สึกมีความหมายขึ้นเยอะเลยนะคะ ทีนี้ของที่เราถือกันอยู่ล่ะคะ ดอกไม้ ธูป เทียน พวกนี้มีความหมายแฝงอะไรไหมคะ หรือว่าเป็นแค่ของประกอบพิธีตามธรรมเนียม
มีครับ มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งเลยครับ อย่างเทียนเนี่ยที่ให้แสงสว่าง ก็